เราบ่ได้ไปตลาดเองดอกเราส่งเลย
โอ้นี่ปลูกหอมหอมแบ่งบอกพ่อยังกี่
ครับหอมแบ่งครับ
อ๋อหอมแบ่งช่วงนี้หน้าฝน ขายมัดหนึ่งโลหนึ่งบ่
ครับ
โลละเท่าไหร่
โลละแปดสิบครับ
โลละแปดสิบครับพี่น้องครับนี่ครับโอ้ยสุดยอดเลย งามๆซ้ำใดจังจะได้ขายกาวาเง่าขึ้นมาซ้ำใด
กะยาวขึ้นกว่านี้ครับ
เง่าขึ้นประมาณประมาณไม่บรรทัดหนึ่งบ่
ครับ
อ๋อสามสิบเซน ก็คือได้ขาย
กะบ่บ่บ่ถึงนั่นหรอกครับนั่นละรุ่นนั่นละนะ
อ๋อรุ่นอ๋อนั่นอ๋อเดี๋ยวเราจะไปดูว่าการปลูกหอมแบ่งวิธีการปลูกตั้งแต่เริ่มต้นในหน้าฝนเพราะว่าราคาดีครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับ คนที่เขาปลูกแล้วก็ได้รายได้ต่อวันทุกวันสุดยอดจริงๆ ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญา เศรษฐกิจชุมชนแล้วก็การสร้างรายได้ แบบบ้านๆ ไอเดียการสร้างอาชีพ วันนี้มาเป็นวันหยุดนะครับวันที่สิบสองสิงหา ก็เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็วันศุกร์หยุดยาวก็มีความสุขกันนะครับก็ วันนี้ก็ยังทำงานในการถ่ายคลิป ดีๆวันนี้จะมาเจาะลึกเรื่องการปลูกหอมแบ่งหอมแบ่งบ้านเฮาเนี่ยแหละปลูกไว้ใส่ลาบใส่ก้อย แต่ว่าเพิ่นปลูกช่วงนา หน้าฝนนะครับ สิมาเบิ่งว่าวิธีการปลูกของเพิ่นนี่เป็นจังไดนะเคยมาถ่ายทำคลิปแล้วเทื่อนึงแต่ว่ามื้อนี้เจาะลึกวิธีการปลูกตั้งแต่เริ่มต้นจนเก็บขาย ว่าเป็นจังได <laughs> เดี๋ยวจะไปคุยกับเจ้าของเพิ่น ยายกีสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยอยู่ดีมีแห้ง
ครับสวัสดีครับ ครับอยู่ดีมีแห้งครับ
ยายกี
ครับ
ซื้ออีหลีซื้อว่าจังได
สิทธิพงศ์ครับนามสกุลแสนจันทร์ครับ
อยู่บ้านใด
บ้านดอนหวาย
ดอนไว้
ตำบลม่วงไข่อำเภอพังโคน
ครับครับครับ
จังหวัดสกลครับ
จังหวัดสกลนครเพิ่นผมเคยมาทำคลิปเมื่อนี้ก็เลยจะมาเจาะเรื่องการปลูกผักหอมแบ่ง
ครับ
ตั้งแต่เริ่มต้นเออเริ่มต้นของการปลูกหอมแบ่งเขาต้องมีอะไรอีหยังแน่
ก็เฮาก็ยก แปลงขึ้นสูงๆเพราะว่า
อ่าอ่า
ให้น้ำมันไหลลวงออกมันจังบ่แฉะ
เออ
คันมันแฉะมันสิเปื่อย
เออ อืม
ก็เลยได้ยกคู่ขึ้นยกแปลงขึ้น
ครับ
แล้วก็ เอาหัวมันนี่
อ่าอ่าอ่าเบิ่งหัวมัน
ปาด ครับนี่
เบิ่งหัวมัน หัวนี่ซื้อซื้อมาจังไดจังได
สั่งมาครับ
เออ สั่งสั่งมาแบบว่าโลโลละเท่าไหร่ไปจังกี้
โลละหกสิบครับ
อันนี้
ครับ
โลนึงเขาสิปลูกได้จากจากหนานจากแปลง
ห่วย โลนึงนี่มันก็สิได้ประมาณแปลงหนึ่งนี่ครับ
หกสิบต่อหกสิบบาทนี่
ครับ ครับ
แพงแสดงว่าซื้อมาหลายบ่ครับ
สั่งมาอาหารกันร้อยกิโลครับ
ร้อยโล
ครับ
โลละหกสิบ
ครับ
เป็นเท่าไหร่นี่หกพันบ่
หกพันครับ
อ๋อร้อยโลกับหกพันเนาะ
ครับแต่ว่าเวลาเฮามาปลูกนี่โลนึงนี่มันสิออกไปเป็นสิบโล
จ้า โอ้โห
ครับมันเป็นต้นหอมแบบนี้แล้ว
เออเออหมายถึงว่าโลนึงนี่แถวนึงนี่
ครับ ครับ
อ๋อ ได้ได้ไปแช่น้ำบ่อันหอมมันหอม
บ่บ่ได้แช่ครับเอามาแล้วก็ ปาดหัวมันออกปาดอันอันนี้ปาดปลายมันนี่ออก
ใส่ใส่ ปาดใส่ อ่า
เอามีดปาดออก
อ่าปาดปลายมันสิปรุงขึ้นมาจักหน่อยคันรู้สึกว่ามันปรุงนี่จังซี่
ครับ ครับนี่มันพร้อมเหน็บแล้วนี่พร้อมปลูกแล้ว
ก็เน็บ เน็บเลยอ่าอ๋อกันมันเน็บระยะห่างการเน็บจังใดอาจังใด
ครับ ก็นี่แหละครับ เพราะว่าผักหนานี่มันมันสิบ่แพร่ขึ้นหน้าหนาว
ประมาณ ครับ
ถ้าผักหน้าหนาวนี่ปลูกที่แบบนี้บ่ได้
เออ มันที่ต้นไง
มันต้นใหญ่
อืมอืม
คันปลูกที่แบบนี้ผักหน้าหนาวนี่มันสิเหี่ยวขึ้นยาวขึ้นซื่อๆมันสิ
อืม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 
บ่มีน้ำหนัก
วิธีการปลูกเอาไปไปกี่มาสาธิตเลยเดี๋ยวอันนี้คืออันนี้ปลูกแล้วมันบ่ดี
ครับปลูกแล้วต้น
อ๋ออันนี้ปลูกแล้วนี่ปลูกอันแปลงนี่คือปลูกแล้ว
ครับ
นี่คือปลูกได้จักมือแล้วครับนี่
ได้สี่มือหามือนี่แหละครับ
เอาอันล่องพยางกีล่องล่องเอาจากต้นใส่เอาล่องแปลงที่ว่าว่างๆเอาเบิ่ง
พูดพูด ครับ
วิธีการเน็บเพิ่นเฮ็ดจังไดหาเอานี่บ่
นี่แหละครับ
อันนี้คือยกล่องขึ้นมาแปลงลักษณะนี้
ครับนี่เน็บแล้วแล้วนี่ เห็นปะ
กดลงบ่จังได
ครับเอาปุ่มมือเอากดลงเลยครับ
กดลงลึกจังซี่ล่ะติ
ครับ
ระยะห่างประมาณสิบเซน
ปุ้ยบ่ฮอดดอกสิบเส้นนี่เนาะ
บ่สิบบ่ประมาณนี่ล่ะ
อืม
หกเจ็ดเซนเนาะ
หกเจ็ดเส้นนี่แหละครับ
โอ้ก่อนที่เฮาสิเหน็บนี่เฮาใส่ปุ๋ยหยังแหน่
มีแต่ขี้ไก่
ปุ๋ยขี้ไก่
ปุ๋ยขี้ไก่ครับ
กับกับฟางบ่นี่เนาะ
ครับ
ไปจังกี้
ฟางนี่ปกให้มันให้มันบ่ให้มันแห้ง
อืม
ให้มันซุ่มทางใต้
อ๋อมันสิซุ่มแบบนั้นซุ่มๆจังซั่น
ครับ ครับ
ก็คือน้ำนี่บ่ได้หดเลย
บ่ได้หดครับ
คันหดน้ำหลายมันเปื่อยคือกันบ่อันนี้
มันบ่เปื่อยครับ
อืม
คันหดน้ำหลายก็ได้ สำคัญว่าถ้าน้ำมาขังตามร่องจังซี่
ครับครับ
มันสิเปื่อย
อ่าอ่า
เพราะว่ามันแฉะ
เออ
ถ้าน้ำบ่ขังจังซี่นี่มันสิได้เบิดทุกแปลง
อ๋อ อืม เออบ่ว่าวิธีการก็คือจงยกร่องขึ้นมาจังซี่
ครับ
คันปลูกหน้าฝน
ปลูกหน้าฝนต้องยกขึ้นมาแบบนี้
เออความคิดพ่อใหญ่กี่ปลูกหน้าฝนกับปลูกหน้าหนาวราคาราคาเป็นไง
ราคาหน้าฝนนี่ได้ดีกว่า
<laughs> แล้วก็ความต้องการของตลาดก็สูงเนาะ
ครับ
คนมาปลูก
คนคนมันปลูกบ่ได้ครับ
เออ ปลูกหน่อยมันฝน
ปลูกหน่อย
ส่วนมากคนก็จะปลูกใส่กระถางนะพ่อใหญ่กี่เนาะอื
แม่นครับ
ม ก็คือเป็น เหตุให้เฮาปลูกแล้วเฮาได้ราคาดีอืม
ผมก็ลองมาหลาย
อืม
หลายปีแล้ว
ครับ
บ่ได้ มีปีนี้ล่ะมายกคู่ขึ้นตีคู่ขึ้นใส่สูง
อ่า ตีคู่กันที
มีปีนี้ล่ะได้ขายผักหอมหน้าฝน
อืม เออเออเก็บแต่ละเทื่อนี่แปลงหนึ่งนี่ได้ได้จักบาทก็ แปลงหนึ่งแถวหนึ่ง
มื้อเช้านี่ ลกไปสองแปลงนี่ก็สิ
ได้
ได้เงินเป็นคิดเป็นเงินแล้วก็สิประมาณ สองพัน กว่า
ปาดสองแปลงแถวนี่
ครับสองแถว
โอ
สองแปลง้
ป่านนั้นตัวนี้ได้เป็นโอ้ยี่สิบกว่าโลพุ่นเด้อนี่เนาะ
ครับ
โลละโลละแปดสิบ
โลละแปดสิบ
หมายถึงราคาส่งมันบ่นี่
ราคาส่ง
แม่ค้าเขาเจ้าก็จะไปมัดใส่จุ่ม
โอ้เขาเจ้า ไปขายบาทนี่เขาเจ้าสิร้อยยี่สิบ
โอ้ละยี่สิบนาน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 
แม่ค้านั่น ครับ
นี่คือเป็นช่วงโอกาสเนาะโอกาสของตลาดช่วงนี้พังโคนนี่มีคนปลูกหลายบ่แถวพังโคนเฮา
ครับ คันหน้าหนาวนั่นหลาย
หน้าหนาวเยอะ
เยอะแต่หน้านี่บ่มีครับ
ตะวัน บ่มี
มีแต่ผมนี่แหละ
เออก็เลยเอาตอนนี้แหละที่
เออ ครับ
โอ้พลิกวิกฤตเป็นโอกาส
ครับ
ในหน้าฝนส่วนมากคนบอกว่าหน้าฝนปลูกผักหอมแบงนี่บ่ได้
บ่ได้มันเปื่อย
ยาก มันเปื่อย
ครับ
ความร้อนก็มีผลบ่
บ่บ่บ่ความร้อนบ่มีผล
บ่ แต่ว่าความน้ำฝนนี่แหละที่แฉะอืม
ครับ มันแฉะ คือปลูกหน้าหนาวนี่มันสิหอมมันสิต้นใหญ่แพร่
ครับครับ
แล้วมันบ่บ่เป็นราคา
เออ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 
แต่ว่าก็ได้ดีดอก
อ่า
ไอ้มัดหนึ่งโลหนึ่งยี่สิบบาท
ครับครับครับโอ้
อืม แต่หน้านี่นี่แพง
เออ
แปดสิบครับราคาส่ง
มัน ราคาส่งแปดสิบเลย
ครับ ครับ คันแม่นไปนั่งขายเองนำตลาดนี่สิร้อยหนึ่งหรือร้อยยี่สิบ
เอา ครับ เออ
แต่ว่าผมแม่บ้านผมกะเขากะ
ครับครับ
บ่อยากไปนั่งแบบนั้นเนาะเขาก็ส่งแม่ค้าเลยครับ
เออ อ่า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 
แม่ค้าก็อยู่ในบ้านนี่แหละ
อ๋อเขาเจ้าก็สิมาเอาเลยเขาเจ้าสิสั่งจังได
ครับ ก็ เอาไป เฮ็ดเป็นมัด
เออมัดละโล
มัดละโลให้เขาเจ้า เออเขาเจ้ายามมื้อแลงเขาเจ้าก็มารับเอายามมื้อเช้าเขาเจ้าไปตลาด
เอาเถอะ หาโลเด้อจังซี่บ่จังซี่บ่เขาเจ้าเอาเทื่อละจักโล
ครับครับ ห่วยมีหลายเอาหลายครับ
เออเก็บบ่พอ
ครับ
บ่หวาดบ่ไหวอืม
มีหลายเอาหลาย
ว่าอย่างกี่สมมุติว่าเวลาเฮาปักลงปั๊บมือแรกนี่เฮาได้เฮาต้องรดน้ำบ่
บ่ได้ลดนั่นแหละครับนี่
บ่ได้รดติอืมแล้วบัดนี้
ครับ
พอมันป่งขึ้นมาคือจังตัวนี้ฮะมาเบิ่งตัวนี้อ่าเบิ่งเบิ่งไปพร้อมกันอ่าคือจังมันป่งปั๊บขึ้นมานี่เออมันป่งแล้วล่ะรู้สึกว่ามันป่งแล้วตัวนี้เนี่ย
อืม
เฮาเฮาสิเฮ็ดจังไดต่อขั้นต่อไปได้รดน้ำได้ไหม
นี่แล้วก็ให้น้ำแล้วบาดนะ
ให้น้ำ
ครับ
จักมื้อจังให้เทื่อนึงนี่
ให้ให้ทุกมื้อครับคันฝนบ่ตก
ให้ทุกมื้อคันฝนบ่ตก
ครับให้ให้แต่ยามมื้อเช้า
มันก็สิซึมขึ้นมา
ครับ
อืม แล้วบัดนี้ปุ๋ย ในกี่ใส่บ่
บ่ได้ใส่ครับ
บ่ใส่ปุ๋ยเลยสูตรเสมอสูตรหยังก็บ่ใส่
บ่ครับ
ใส่แต่ปุ๋ยอันขี้ไก่
ใส่แต่ขี้ไก่นั่นกองอยู่นั่น
เท่านั้นอ๋อนั่นน่ะกองอยู่นั่นอ๋อเพิ่นใส่นั่นกองโอโยอยู่นั่น
เออ ครับ เออ เออ เอามากองไว้ซะห้อย
เท่านั้น
ใส่ครับ
บ่ได้ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอแสดง
บ่บ่บ่ได้ใส่เคมีเลย
โอ้แสดงเออบ่มีเคมีโอ
ครับ
้ พอปั๊บมันจากปลูกตัวนั้นแล้วมันมาเขียวจังที่นี่จักมือนี่
อายุของมันนี่สิ
ครับ
สิครึ่งเดือนโอ้อันเดือนครึ่งบ่แม่นครึ่งเดือนเดือนครึ่ง
นี่ หมายถึง บ่ซ้ำนี่ซ้ำนี่ได้จักมือเลยกลายมานี่ที่ปลูกกับมันเขียวปึ้งขึ้นมานี่อืม
ตัวนี้ในอาทิตย์ละ
อ๋ออาทิตย์หนึ่งแต่ว่าอายุที่เอาไปขายนี่ประมาณเดือนหนึ่งเดือนก็ว่าบ่
ครับ เดือนครับสี่สิบห้ามื้อนี่ล่ะ
อื มอ๋อสี่สิบห้ามื้อสี่สิบห้ามื้อพอขายเก็บเลย
มันสิพ่อขายครับ ครับ เก็บเลย
อืมแสดงว่าเขาก็ปลูกเป็นทอดเป็นทอดชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้ไล่ไปเรื่อยๆ
ครับคือเฮาถอนออกเบิดแล้วก็มากลกลกลใหม่ก็
อืม
มาเหน็บใส่ใหม่
เออยาวประมาณสามสิบ สามสิบเส้นหรือว่าบ่ถึงก็เก็บขายเลย
บ่ถึงครับ ครับ
บ่แล้วก็สมมติว่าเขาเก็บแล้วเขาเวลาเขายกล่องใหม่เขาต้องใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยปูนขาวปูนหยังบ่
บ่ได้ใส่เลยครับ
คลุกตากแดดซื่อๆอ๋อ
ครับ เพียงแต่ว่ากลมันขึ้นมาให้มันมาตากแดด
อืม
แล้วก็บ้านนี้ก็เหน็บเลย
เหน็บอีกคือเก่า
ครับ
โอ้มันนี่นี่เป็นช่องทางในการเนาะ
ครับ
ในการขายเฮาการตลาดการเกษตรของการปลูกหอมแบงนี่มื้อนี้มามาแค่คลิปปลูกหอมแบงครับเพราะว่ามันเป็นโอกาสของช่วงหน้าหน้าฝนเนาะพยากีเนาะ
ครับครับ
พื้นที่อื่นหรือว่าทั่วประเทศไทยนี่ก็ปลูกได้เด้เนาะ
ได้ครับ
ดินที่เพิ่นมักนี่ประเภทดินหยังที่คิดว่ามันมักนี่
ก็มันสิเป็นดินท่ามดินทรายก็ปลูกได้เบิดครับ
เออเออเออ
เพียงแต่เราดูแลรักษามัน
ดูแลใส่ปุ๋ย
ใส่
อืมอืม
ฝุ่นขี้ไก่
ใส่ปุ๋ยฝุ่น
ฝุ่นขี้หมูไปจั่งซั้นครับ
ได้ได้คือกันมันบ่ปุ๋ยขี้หมูขี้อันนี้เนาะ
ครับแต่ว่าขี้งัวใส่บ่ได้ครับ
อืม อ้าวเป็นยังไง
คันเอาขี้งัวมาใส่นี่ผักสิเหลืองลงเลย
บ่เออเป็นความเออห้ามห้ามใส่ขี้งัว
ครับ ครับ
อ๋อพี่น้องในเพิ่นว่าห้ามใส่ขี้งัวว่าซั่นพ่อใหญ่กี่ว่า
ขี้งัวขี้ควายใส่บ่ได้เลย
อืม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 มันสิปึ้งขึ้นแล้วติ
ครับคันเอาขี้หมูขี้ไก่นี่
ครับ
มันสิบ่เป็นหยังมันสิงามขึ้นมาเลย
เอองามสวยๆแล้วติเออ
ครับคันแม่น ใส่ขี้งัวขี้ควายนี่มันสิผักมันสิเหลืองลงยุบลงเลย
บ่แสดงว่าเฮาวิธีการเฮาคือใส่แต่ขี้ไก่กับ
ขี้หมู
ขี้หมูสองอย่างมันบ่เข้มแม่นบ่
ครับ มันบ่เค็ม
อืมมันสิบ่เข้มปานใด
ครับ
ถ้าสมมุติว่าว่าจะบ่มีมันปุ๋ยขี้ไก่จังซี่บ่มาใส่เลยบ่เป็นกระสอบนะ
ครับใส่เลย
ใส่ปุ๋ยขี้ไก่โรยเลย
ครับ นั่นน่ะกองอยู่นั่นสอบขี้ไก่สั่งมาจากฟาร์มเขา
อ๋อ เออเออเออ โอ้เฮาเอาแบบนั้น
ครับ
เอาโล่งโล่งเลี้ยงนี่ปลูกจังซั่นพ่อใหญ่กี่
อันนี้ว่านผักชีหอมครับนี่
โล่งนะ โอ้นี่ผักชีหอม
นั่นกำลังเกิด
เออเอาไปเบิ่งเบิ่งเบิ่ง <laughs> คอยย่างขึ้น <laughs> เออโอ้หมายถึงว่าปลูกผักชีหอม
ครับ
เกิดอยู่บ่พ่อใหญ่
เกิดได้ล่ะครับ
<laughs> เกิดเยอะ
ถ้าถ้าบ่มุงไว้จั่งซี้
ครับ
ฝนตกใส่มันสิเปื่อยครับ
เปื่อยแน่นอนเอ้ามันเกิดอยู่ตัวนี้อืมอืมอืม อันนี้คือผักชีหอมต้องเฮ็ดโล่งแบบนี้
ครับ
ต้นทุนการเฮ็ดโล่งประมาณเท่าไหร่ปานไหน
ก็ซื้อแต่ผ้ายางกับผ้าสแลมนี่ก็ เบิด สองพัน ครับ
อ๋อสองอันนี้
ครับ
เออเออครับ
แต่ว่าก็ยังบ่เบิดดอกฝุ่นยังกองอยู่ฝุ่นยังว่าสิเฮ็ดต่ออีกอยู่
อ่าอ่าอ่า เออเออ ครับครับแล้ว
ผมบ่มาเอ็นพริกซะดูกเหล้าซะก็เลยบ่ได้เฮ็ดต่อ
เออเออเออ <laughs> ดูหลายไปยังกี่ดูหลาย
คันคันบ่มุงจังซี่ฝนตกมามันสิเปื่อยเลยครับ
ครับ แมนเออเปื่อยเลยแหละอืม ยายกี่อันราคาดีบ่อันพักอันนี้ดีกันนะดิ
อันนี้ โลละร้อยครับราคาส่ง
ยาว อืม ก็เลยสัตว์ซะที
ครับ
สองแปลงนี่ปลูกจักจัก หลายปานไหน มันราคาบ่ได้แพงปานใดเด้อันผักหอมอันนี้เนาะ เม็ดมันน่ะ
อยู่นี่ เบิดถุงหนึ่ง
ถุง
ถุงหนึ่งก็ราคาสามร้อย
ถุงหนึ่งสามร้อยบุตรถุงหนึ่งสามร้อยคันคันขายเบิดนี่คิดว่าสิขายได้หลายปานใด
ถุง ครับ ครับ ห่วย
<laughs>
ได้หลายพันอยู่เด้อ
เออไอ้กี่ ระวังหัวเออเห็ดโล่งเห็ดแบบนี้
ครับ
บ่ได้ใส่ปุ๋ยคือกัน
ก็ บ่ครับ
ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษคือกันนี่ก็ได้
เออใส่ ปุ๋ยขี้ไก่
ครับ
เยี่ยมเลยราคาดีเนี่ยนี่นี่เป็นโอกาสนะพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะ ที่พาไปเบิ่ง การปลูกผักหวานแบบฉบับพ่อใหญ่กี่ แล้วปลูกเจ็ดร้อยต้นมาได้ คลิปก่อนผมมามาถ่ายคลิปพ่อใหญ่กี่เรื่องอัน เกษตรผสมผสานเนาะภาพรวมมือนี้สิมาเจาะ
ครับ
คลิปนี่มือนี้มาเบิ่งแล้วปลูกผักหอมแบ่งวันนี้สิพาไปเบิ่งผักหวานอ่า เดี๋ยวจังไปเบิ่ง
เหมือน เขามาสั่งให้เก็บอยู่มื้อนี้แต่ว่า
บ่
แม่บ้านก็ข้าไปวัดไปอันนั้นเพราะว่าวันแม่เนาะมื้อนี้
เออเออ อ่า
ก็เลย เขาก็เลยหยุดบ่เก็บ
ครับครับครับ
ลกแต่หอม
เออผักหอม
เอาแต่หอมขึ้นไป
ผักหอม <coughs> ช่วงหน้าหน้าหน้าหนาวแม่กี่ หน้าหนาวเขาปลูกปะ หลายปะ
ปลูกครับ
ปลูกคือกัน
ครับ
อืม
หน้าหนาวหน้าร้อนผมปลูกตลอดนี่
แมนเบิดสองแปลงนี่
ครับ ก็เลยมาล่องหน้าฝนนี่แหละนี่ มาล่องเที่ยวนี้ได้เพราะว่ายกแปลงขึ้น
เด้อ เพราะเฮาเฮารู้เทคนิครู้วิธีการเนาะยายกี่เนาะ
ครับ ครับ
มันก็ขึ้นปุ๊บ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 มาเลย
ขึ้นเลยครับ
อ๋อเอายายกี่ไปเนี่ย
ก็
เออ โอ้
ซุ่มนี่อันที่อาจารย์มาเที่ยวก่อนนี่
ครับ
มันยังยาวอยู่เป็นบ่
ครับ
บานี่ เที่ยวนี้ปลูกไม้นี่
ปลูกลงไหม
เที่ยวอาจารย์มาเห็นเที่ยวก่อนนี่ลกขายเบิดแหละ
เอาอันครับเพื่อผู้ก็เจ้าจากได้อันสายพันธุ์หัวผักหอมนี่เขาจะซื้อหาซื้อจะจะมาแต่ไสเจ้าไปซื้อไส
อันนี้แม่บ้านผมสั่งเลยครับ
สั่งมาแต่ไส
อุตรดิตถ์
อ๋อตลาดอุตรดิตถ์
ครับ
สั่งอุตรดิตถ์เลยเขาส่งมาเลย
ส่งมาฮอดบ้านเลยครับ
มีมีพ่อมีอันเบอร์โทรบ่
เบอร์โทรอยู่นำแม่บ้านผม
นำแม่บ้าน <laughs> เดี๋ยวคนไหนคนจะขออะไรเนาะ
ครับครับ
เพื่อเพื่อเกษตรกรเพิ่นอยากปลูกนะมันพันธุ์ดีเด้เนาะแสดงว่าเป็นพันธุ์ดีเห็นบ่
ครับ เล่าสิโอ้หลายหม่องสั่งครับของเราบ่ได้หม่องนี้เราก็สั่งหม่องใหม่
บ่โอ้แต่ อ๋อแสดงว่าเฮาเฮาก็ search ในอินเทอร์เน็ตก็น่าจะมีเนาะ
ครับครับ
อันหัวหอมแบ่ง อันนี้ซื้อมาโลละห้าสิบ
หกสิบครับ
อ๋อหกสิบโอ้ได้การได้การ
ครับ แต่ช่วงช่วงแรกๆกัน
อืม
สามสิบ
อืมอืมอืมอ๋อช่วง
บาทนี่หัวผักมันอึด
อืม
เพราะว่าพวกเขาปลูกบ่ได้มันเลยอึดมันเลยขึ้นราคา
ครับครับ อ่าอ่าอ่าเออ
ก็สั่งมาได้ร้อยโลบางหัน
อ่า
โลละหกสิบ
ครับครับ ก็ได้ย้อนอยู่
ครับ
เยี่ยมยอดเลยโอ้เขาทา
ถอนออกไปแล้วก็ถอนสองแปลง
อ่า
แล้วก็มากลนตากแดดไว้มือนึง
อ่าอ่า
แล้วก็มาปลูกเลยครับ
เออ
อืม
เอายายกีผมอันให้ยายกีให้ความให้คำแนะนำแล้วก็เกี่ยวกับเกษตรกรเรื่องการปลูกหอมแบ่งตามฉบับของพญายกี เป็นยังไง
โอ้ย
อืม
มันบ่ได้ยากครับ
อืม
ปลูกหอมแบ่งนี่
ครับ
เพียงแต่ว่าเฮายกแปลงยกคู่ขึ้นแล้วเฮาก็ เอาหัวมันมาเหน็บเหน็บเหน็บใส่
อ่า อ่า
มันสิขึ้นเองของมัน
<laughs>
เพียงแต่ว่าเฮาเอาขี้ไก่ห้อยให้มันแหน่
เออ
ขี้หมู
อ่า
ใส่ได้สองอย่างนี่ล่ะ
น้ำ
ปุ๋ยคอกเฮานี่
น้ำก็บ่
แล้วก็ รดน้ำมัน
ก็อย่าลดดุ
รดทุกมื้ออยู่ครับแต่ว่าอย่าอย่าให้มันแฉะ
แต่พูดถึงที่สำคัญนี่คือยกแปลงขึ้น
ครับ ครับยกแปลง
ให้มันไหลออกข้างนอก
ครับ
อย่ามันขัง
เออแล้วก็
อืม
คู่มันจะเฮ็ดขอบคันเฮ็ดขอบแล้วน้ำมันสิขัง
เออ เออห้ามเฮ็ดขอบห้ามเฮ็ดขอบอ่า
เออ เฮาหดไปแล้วน้ำมันสิไหลผ่านลงเลยนี่
อืม ผมว่าพ่อคนเบิ่งคลิปพ่อใหญ่กี่แล้วคลิปนี้แล้วนี่ปีหน้า หน้าฝนผมว่าจะมีคนปลูกหลาย
<laughs> ครับปลูกเลยครับ
โลละแปดสิบเนาะ
ครับ
พื้นที่จังหวัดทุกจังหวัดปลูกได้
ได้ได้
พังโคนนี่ พังโคนนี่เพิ่นว่าพ่อใหญ่กี่น่ะที่มีเจ้าเดียวหรือหลายยอมประจำเนาะอันนี้พื้นที่นี่หลายที่สุดแล้วก็คืออ่า
ครับ
ปลูกขายโลละแปดสิบเป็นราคาส่งคันเขาจะไปขายปีกก็ร้อยยี่สิบเนาะเอ
ครับร้อยยี่สิบ
อเอาเอาเป็นกำลังใจให้ปลูกเป็นแนวทางในการนี่ของเกษตรกรเนาะพ่อใหญ่กี่เนาะ
ครับครับ
สุดยอดเลยเอาขอบคุณหลายพ่อใหญ่กี่
ครับ
ขอบคุณมากสุดยอดสุดยอดสุดยอดขอบคุณครับ
ครับ เบิ่งไปเบิ่งผักหวานบ่ครับ
อ่าเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไปเบิ่งครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับมาชมการปลูก ผักหอมแบ่ง ราคา โลหนึ่งกะแปดสิบบาทประชันพญากีราคาส่งสุดยอดครับผู้ใดอยากปลูกก็ลองปลูกเบิ่งเด้อมาเบิ่งคลิปแล้วศึกษาข้อมูลดีๆวิธีการปลูกปลูกจังได
ถ้ายังบ่เข้าใจอยู่ก็มาเลยครับมาเบิ่งสวนผมเลย
อืม เนี่ยอ๋ออ๋อมาเบิ่งสวนได้
ครับมาได้ครับ
พื้นที่บ้านบ้านยังเก่าแค่นี้
บ้านดอนหวายครับ
ดอนหวายตำบล
ตำบลม่วงไข่อำเภอพังโคนจังหวัดสกล
ม่วง อ่าผมมีเบอร์ผมขออนุญาตหอยเบอร์ไว้ยังกี่ได้
ครับ
เดี๋ยวหอยเบอร์ไว้มาเบิ่งสวนแล้วก็ เบิ่งวิธีการปลูกแสดงช่วงตรงนี้เนี่ยเพิ่นพูดง่ายๆก็เป็นศูนย์เรียนรู้ก็ได้เรียนรู้เนาะไม่ใช่กี่
ครับครับ
มอบให้รถ <laughs> สุดยอดอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆครับสวัสดีครับ